สวัสดีครับ ผม ฝากช่องคนรักกระท่อมด้วยนะครับ นี่เสียบไว้นานนะครับ ตอนแรกมันเหมือนจะตายแล้วมันรีบ แต่ผมก็ปล่อยทิ้งไว้มาดูทีโตแล้วครับ กำลังงาม พามาชมสวนกระท่อมนะครับเสียบยอด นี่นะครับ นี่คือต้นเพาะเมล็ดนะครับ เพิ่งลงดิน นี่ครับ ฝากช่องด้วยนะครับ นี่คือต้นที่มัน ส่งวัสดุมาแล้วมันหักครับ ส่งมาแล้วหัก แตกใหม่แล้วนะครับ นี่คือ หนอนนะครับ คือซื้อมาแล้วมันมี2ต้นครับต้นแฝด เริ่มแตกแล้วนะครับ คือผมก็โน้มไว้ นี่ครับ ดูแลไม่ยากเลยครับกระท่อม เป็นขี้วัวนะครับที่ผมใส่ไว้ นี่ครับกำลังฟื้นนะครับต้นนี้โทรมมา นี่คือต้นที่ผมเสียบยอดไว้นะครับ เสียบ2 สิงหาคม ยังไม่ถึง2 เดือนเลยนะครับเนี่ย กำลังงาม สวยมากเลยต้นนี้ ใบสวยครับ ไล่หนอนไล่ไงก็ไม่หมดครับ ฝนตกมันก็ มาอีกแล้ว นี่ เสียบยอดอันนี้ไม่ถึงเดือนนะครับ เสียบที่หลังเพื่อนเลย เนี่ยเสียบพร้อมกันครับไม่ค่อยโต นี่เป็นก้านแดงนะครับ นี่จะเป็นหางกั้งครับผม ต้นนี้ นี่ครับ ตอใหญ่ ตอใหญ่โตเร็วนะครับ นี่ผมเสียบไม่ถึงเดือนนะครับ พุ่งเร็วมากครับ ดูกิ่งแขนงยังโตยังใบใหญ่เลยครับเนี่ย นี่ผม เสียบไว้ 4-5 สายพันธุ์นะครับ เพิ่งเสียบเอง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ นี่คือตอที่ผมชำไว้นะครับ ตอที่ผมชำไว้ อันนี้ก็ติดไปแล้ว ยาวไปเลยครับ นี่ยังไม่ได้เอาลงดินอีกเยอะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้ นี่ครับใบใหญ่มาก ไม่ถึงเดือน ข้างในนี้น่าจะเป็นพันเหรียญทองนะครับ หรือไม่ใช่ก็ยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แต่เขาว่าที่ให้ผมมาเป็นเหรียญทอง นี่ก็ยังไม่ถึงเดือนครับ นี่ก็เป็นแตงกวาบ้านนะครับ พันธุ์มาจากใต้ทั้งนั้นครับ นี่ชุมพร อันนี้แตงกวา บ้านนำมาจากชุมพรครับ ไปพาไปดูต้น ที่ผมเอากับอาเอากับเตี่ยมานะครับ บ้าน คือต้นนี้มี10 กว่าปีครับ ที่ผมเอาพันธุ์มา นี่ครับ เป็นโรคนะครับ เป็นโรคจุดสนิมเนี่ยครับ มันแก้ไม่หายครับ เพราะป่ามันรกมาก นี่คือ3ยอดนะครับ นี่ผมติดตาไว้ ผมรีบแกะเกิน น้ำเข้าไปขังมันก็เน่าไป นี่ครับ อันนี้คือ ไม่รู้ทำไมยอดเน่านะครับ ไม่รู้ว่าทำไมยอดเน่า ก็หักออกไปเลยครับ เดี๋ยวก็แตกใหม่ นี่ครับกำลังงามครับ นี่เสียบ2 สิงหาครับผม ผมจะฝึกตัดต่ออยู่นะครับทุกคน ทำช่องเมื่อวานนี้ งั้นก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ กระท่อมเสียบยอด ปราจีนบุรี กำลังงามนะครับ ไงผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ งั้นพอแค่นี้ก่อนนะครับ